สวัสดีครับ พบอีกแล้วนะครับจำรัสทองอ่อนที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเตชะอัมพรเมืองราชบุรี วันนี้ผมจะมานำเสนอรุ่นนี้เลยครับ Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,268,000 บาทนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้ผมได้แต่งอะไรกับให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ครอบไฟหน้านะครับ สีดำนะ กระจังหน้าสีดำโฉบเฉี่ยวให้ความสปอร์ตอยู่แล้ว มาในส่วนของด้านข้างเป็นคิ้วล้อ ขนาด 6 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นของแท้เลยนะครับ ถ้าของแท้นี่จะมีโลโก้คำว่า Ford อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ FORD ติดตรงนี้เลย ไล่มาด้านนี้จะเป็นล้อนะครับ ขนาด 16 นิ้ว เป็นล้อแม็กสไตล์ออฟโรดนะครับ ขนาดขอบ 16 นิ้ว รัดด้วยยางดันลอปนะครับ AT5 เป็นยาง All Terrain นะครับ ตัวนี้ 265 70 R16 นะครับ สำหรับด้านนี้จะเป็นลายสติกเกอร์นะฮะ ลายสติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นสีดำ มีคำว่า Wildtrak อยู่ด้านนี้ แล้วก็มีครอบ เบ้ามือจับคำว่า Ranger สีแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ต ครอบฝาถัง Ranger สีแดง ให้ความสปอร์ตนะครับ ก็ 4x4 นี่มากับรถอยู่แล้ว sport bar นี่มากับรถอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือกันสาดนะครับ ตัวนี้ เอาไว้กันน้ำกันฝนนะครับ เวลาฝนตกแบบนี้ ราวหลังคา ช่วยในการยึดเกาะสัมภาระ แล้วก็ใส่ rack หลังคานะครับ sport bar มีอยู่แล้ว ครอบไฟท้าย ครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็ครอบฝาท้ายหางดาบ และที่โดดเด่นของรุ่นนี้ก็คือฝาท้ายผ่อนแรงนะตัวนี้เบา แล้วตัวนี้ผมติดตัวกันชนท้ายแฮมเมอร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ห่วงสีแดง กันชนท้ายเหล็กแฮมเมอร์ พร้อมไฟถอย พร้อมไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็พร้อมไฟส่องสว่างป้ายทะเบียน แล้วที่สำคัญตัวนี้ใส่ชุดลากเรือเข้าไปด้วยนะครับ ชุดลากเรือตัวนี้เป็นของแฮมเมอร์เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดู ไฟถอยก็ติดตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟหรี่ติดหมดเลยครับ พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนนี่ สวยงามครับ ฟิล์มตัวนี้ผมก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับ ของไฮคูขนาด 60 บานหน้าเต็มแล้วก็รอบคัน 80 ดูข้างนอกจะมืดนะครับ เวลาเราไปดูด้านในจะสว่างสำหรับฟิล์มเซรามิกตัวนี้ ครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อ รุ่นนี้ลูกค้าใช้เงินดาวน์ออกรถเพียงแค่ 200,000 บาทนะครับผมผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆครับ แถมยังมีของแต่งของแถมแบบนี้ทั้งคันนี้ผมยกให้หมดเลยครับ แถมให้หมดเลย หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะมาดูได้ที่โชว์รูมสาขาเมืองราชบุรีนะครับ กับทางบริษัท Ford Techaumporn ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของทางบริษัทด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube ทาง IG ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ